ฝนนะชอบคีบตุ๊กตามาก แล้วตัวนี้ก็ไปคีบมาเองกับมือ ด้วยตังค์ตัวเองไม่ขโมยตังค์พี่ปองด้วย
ว้าเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้แพงคิดกี่ครั้งอ่ะหรือว่านี่คือคำถาม
ไม่ไม่ไม่คือคีบฝนก็จำครั้งไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้ว คำถามมีอยู่ว่า ตั้งใจฟังนะ
เดี๋ยวใครจะตอบเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณแล้วค่อยยกมือตอบนะทีมงานช่วยดูด้วยนะคะว่าใครยกคนแรกค่ะ
สู้นะสู้คำถามมีอยู่ว่า จริงๆแล้วหนังสือเราจะไปสะกดรอยมังงะเรื่องหนึ่งแต่ว่าพอไปถึงแล้วอ่ะ สถานที่นั้นมันปิดไปแล้วเพราะเป็น pop-up อยากรู้ว่ามังงะเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรคะ ใครตอบได้ยกมือเลย อ่าไป
อ่ะคนไหนคนไหน
ตอบว่าอะไรคะ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรลูกเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรนะคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะใจเย็นใจเย็นนะนับหนึ่งสองสาม
โอกาสต่อไปของคุณแล้วค่ะ
ยกมือใหม่นะหนึ่งสองสาม
อ่ะน้องเสื้อดำ
คนไหน น้องเสื้อดำ
ไม่ใช่โปเกมอนดู
งั้นเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไม่มีใครยกเลยอ่ะ
นี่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 
เรื่องอะไรคะ ไม่ใช่ค่ะ
เอางี้พี่ให้น้องฝนมี choice ดีกว่า
ยากไปไหม
มี choice มี choice หรือเดี๋ยวรู้
เป็นการ์ตูนโปรดของฝนด้วย
อ่า
ที่มี pop-up แต่ว่ามันปิดไปแล้วตอนไปถึงที่ญี่ปุ่น
ใครตอบได้ใครตอบได้ น้องเสื้อชมพูป่ะคะใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวพี่เสื้อขาวก่อนเลย
เอาพี่เสื้อขาวก่อนหรือคนไหนก่อน
น้อง ชมพูก่อน
ชมพูก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
พี่เสื้อขาวว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ มีคนตอบไปแล้ว เรื่องอะไรคะ คนหลังคะพี่
คนหลังด้านนู้น
คะ ไม่ใช่ค่ะ ยังเปิดอยู่ ตอบไปแล้วนะไม่ให้
ต่อไปคนไหนต่อไปให้น้องฝนเรียก
น้องคนนี้ เรื่องอะไรนะคะ ไม่ดิชิโอมิชิตอบไปแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นะอูมิมาชีไม่ใช่
เซเลอร์มูนเหรอ เซเลอร์มูน
มาด้านหน้าเลยน้องที่ตอบถูก น้องที่ตอบเซเลอร์มูนมาด้านหน้าเลยค่ะรับจากมือฝน
คือเราจะไปคาเฟ่เซเลอร์มูนแต่ว่ามันเป็น pop-up ก็ปิดไปแล้ว คุณไม้ยังเปิดอยู่แต่ยังไม่ปิด
อันนี้เลี้ยวไปด้านนี้หรอ ขึ้นไปรับกับน้องฝนได้เลย จะมีกล้องไหนไหมคะ อ่า โอเคขอบคุณมากค่ะ
มันน่ารักมาก มันนุ่มมาก
ต่อไปคำถามจากน้องเบลหรือน้องเบลเป็นจับฉลาก
เป็นจับฉลาก
น้องเบลเป็นจับฉลากเลยนะโอเค
ขอกล่องหน่อย
ขอกล่องอยู่ด้านนู้น
พี่เนย่า พี่เนย่า กล่องให้เขา
โอ้
ผู้อัญเชิญรางวัลสวยมากค่ะ
อันนี้เป็นหมวกใช่ไหมคะน้องเบลรางวัลนี้เป็นอะไรเอ่ย
หมวกเนาะ
หมวก
เป็นหมวกจากคาเฟ่วันพีซเนาะ
ของลูฟี่
ค่ะเบอร์ที่ได้ได้แก่แทนเจเลนแทน แทนเจเลน เบอร์65ค่ะ
คนไหนเอ่ย โอเค เชิญด้านหน้าเลยเอาฉลากมาด้วยนะเอาฉลากมาด้วย
เขาขอจับมันออกไปเลยเนาะ
รางวัลต่อไปเป็นร่มนะคะเป็นร่ม
เป็นร่มที่ฝนกับเบลใช้ถ่ายใน photobook เลย แต่อันไหนของฝนของเบลไม่รู้ละ เดี๋ยวให้เบล เอาเบอร์อะไรดีเบอร์อะไรดี
โอเค เรียบร้อยไหมเอ่ยขอบคุณนะคะ
เบอร์ต่อไปเป็นเลข2หลักค่ะ หลักแรกเลข7มีใครอยู่เลข7บ้างสาวเลข7อยู่ไหน7เป็น72ค่ะ
72คนไหนเอ่ย ทำไมเงียบไม่มี
ใครอ่ะ เอาไม่อยู่หรอ
72 72คือพี่ยงจะไม่ให้พี่ยงเหรอ
รับมอบฝนเบลฝนเบล
รับมอบรับมอบ
อยู่กลางเลยแล้วกันค่ะ ไปเลย ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รางวัลสุดท้ายเป็นร่มเหมือนกัน
อาเบลหยิบ โอ้ยครั้งนี้เป็นเลข3ตัวแล้ว
เบอร์แรก หลักร้อย เลขหนึ่งสิคะโธ่ เลขหนึ่ง เลขที่สองสี่ แถวไหนคะ1 1 4 1 4 6ค่ะ เป็นแผนปะเนี่ย พ่อบ้านใช่ไหม